เข้าใจ การทำใจในใจแบบที่อาตมาพาทำนี้อย่างโยนิโส อย่างถ่องแท้แยบคายลงไปถึงที่เกิดจริงๆเขาทำไม่ได้ ไปนั่งหลับตาทำนะไม่มีวันที่จะเข้าไปถึงที่เกิดไม่มีวันที่จะถ่องแท้แยบคายไม่มีวันที่จะมี การปฏิบัติ จิตได้เพราะมันไม่เป็นวิญญาณฐิติ อย่างนี้เป็นต้น ที่อาตมาอธิบายอย่างนี้นี่ร้อยอาจารย์มั่นหมื่นอาจารย์มั่น ร้อยมหาบัวก็มาอธิบายอย่างอาตมาไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้ธรรมะพระพุทธเจ้าอาตมาอธิบายนี้เป็นหลักธรรมพระพุทธเจ้าตรวจสอบตามพระไตรปิฎกได้ทุกตัว แต่เขาเนี่ยพูดตามภาษาเขาโอ้ยไปไงโวหารวาทกรรมโอ้โหลิงตกต้นไม้เลย ง่ายเข้าใจง่ายๆตื้นๆตีหัวเข้าบ้านอรหันต์อรหันต์ต้องอย่างนี้อย่างนี้ อะไรต่างๆนานา คือพูดอย่างตื้นๆอย่างพื้นๆที่คนก็ฟังเข้าใจได้ง่ายๆธรรมะของพระเจ้าเข้าใจไม่ง่าย นะทุรนุโพธา ยาก ทุตสา เห็นตามได้ยากทุรนุโพธารู้รู้ตามได้ยาก นะเพราะว่ามันลึกซึ้งซับซ้อนทุรนุโพธาสั้นตาปณิตาอัตตกาวจรานิปุนาบัณฑิตเวทนิยา มันเป็นเรื่องของบัณฑิตจริงๆไม่ใช่เรื่องของพาลชนที่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะขออภัยที่อาตมาต้องพูดอย่างแข็งๆอย่างชัดๆอย่างยืนหยัดยืนยันแล้วณต่อไปนี้ เพราะกึ่งทศวรรษ ห้าสิบกว่าปีแล้วอาตมาต้องพูด ยกระดับการ เป็นผู้ใหญ่ นะ ถือว่าเป็นรัตตัญญูแล้ว เป็นผู้ อายุ เป็นผู้อายุ ยาวทางธรรม ถึงขั้นนี้แล้วเข้ารัตตัญญูแล้ว ก็ต้องพูดตามจริงก็ต้องยืนยันอย่างผู้ใหญ่ที่พูดอย่างเมตตาอย่างเอ็นดูเด็กๆยังพาลยังเป็นเยาว์ยังเยาว์ยังพาลยังชนยังไม่เดียงสาท่านทั้งหลายน่ะยังไม่เดียงสากัน เถรสมาคมทั้งเถรสมาคม เถรสมาคมทั้งเถรสมาคม นะ ท่าน ยังยังยังเยาว์ ยังพาลเป็นยังเยาว์ยังไม่เดียงสายังไม่เข้าใกล้ ธรรมะของพระเจ้า หลงติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญโลกียสุขทั้งนั้นเลย มีสูตรว่าด้วย วรรควรรคที่ว่าด้วยอัญญเดรัจฉีคือเดรัจฉีนอกศาสนาพุทธเนี่ย เดี๋ยว อ่านประกอบ การอ้างอธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกหลายคำที่จะพูดที่คุณ เสียนเบิร์ดพูดมาเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้พระไตรปิฎกนี้เล่มสิบเก้านะข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นนะมันมีอยู่ นะ มีเป็นเดรัจฉีเป็นเป็นวรรคที่กล่าวถึงเดรัจฉีกล่าวถึงติด ติตตถิยะนี่คือเดรัจฉีภาษาบาลีว่าติตตถิยะมาพูดเป็นไทยๆก็เรียกว่าเดรัจฉี นะพวกเดรัจพวกนอกพุทธ เดรัจฉีหมายความว่าพวกนักบวชนอกพุทธ ฟังดีๆนะเดรัจฉีแปลว่านักบวชนอกพุทธ ท่านทั้งหลายที่เป็นนักบวชกันอยู่ทุกวันนี้เป็นนอกพุทธ แต่พวกชาวอโศกเนี่ยเป็นนักบวชชาวพุทธ ท่านท่านเหล่านั้นท่านออกนอกไปเองนะไม่มีใครไปว่าไม่มีใครไป ไปจัดการท่านท่านจัดการท่านเองท่านหลงผิดแล้วท่านก็ออกนอกไปเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนอกขอบเขตพุทธมันก็ได้ออกนอกเขตพุทธไปจริงๆนี่เป็นสัจจะนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่างี้ นะสูตรข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกถ้าพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชก พึงถามเธอทั้งหลายอย่างนี้ว่า ดูกระผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ใน พระสมณโคดม เพื่อประโยชน์อะไร เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงชี้แจง แก่พวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ดูกระผู้มีอายุทั้งหลาย เราทั้งหลายอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเพื่อสำรอกราคะ ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อต่อไป ก็ถ้าพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกพึงถามเธอทั้งหลายอย่างนี้ว่าดูกระ ผู้มีอายุทั้งหลาย ก็ทาง ทางทางปฏิบัติมีอยู่หรือ ข้อปฏิบัติเพื่อสำรอกราคะ มีอยู่หรือ เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้วพึงชี้แจงแก่พวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ดูกระผู้มีอายุทั้งหลาย ทางมีอยู่ ข้อปฏิบัติเพื่อสำรอกราคะมีอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ทางเป็นไฉน ข้อปฏิบัติเพื่อสำรอกราคะเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้แหละคือความเห็นชอบ ความนั่นแหละทั้งหมดเลย ทั้งแปดข้อนั่นแหละตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะ สัมมาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ คือความตั้งใจชอบเนี่ยลงท้ายกับสัมมาสมาธินี้เป็นทาง นี้เป็นข้อปฏิบัติเพื่อสำรอกราคะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงชี้แจงแก่พวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ อ้าวเชิญ ท่านปริพาชกเดรัจฉีทั้งหลาย ที่อยู่ในกลุ่มเถรสมาคม จงฟัง เราจะเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามา ยืนยันอธิบายขยายความและยืนยันให้ฟัง นะ มรรคองค์แปดนะ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้มี สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ และก็มีสัมมาวายามะสัมมาสติเป็นทหารเอกทหารคู่ ช่วยสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติสี่หลักสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะ ปฏิบัติสี่ตัวเนี่ย เพื่อเกิดสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้าจึงเกิดจากการปฏิบัติ อาชีวะ ให้พ้นมิจฉาชีวะห้า ปฏิบัติกัมมันตะ ให้พ้นมิจฉาสาม ปฏิบัติ สัมมาวาจาให้พ้นมิจฉาสี่ ปฏิบัติสังกัปปะเจ็ด ให้พ้น มิจฉาทิฏฐิสามก็มิจฉาสังกัปปะสาม ท่านไม่ได้ศึกษาท่านศึกษาแต่ท่านไม่ได้มีการรู้รู้จักรู้แจ้งการศึกษาท่านได้แต่บัญญัติภาษา ท่านไม่เข้าถึงความชัดเจนในความหมาย เมื่อรู้ความหมายแล้วก็จะต้องไปปฏิบัติ ให้ถึง สภาวะจิต เจตสิกรูปนิพพานจริง ท่านทำไม่ได้ เพราะแม้แค่นี้ท่านก็ปิดประตูอาชีวะคือหลับตา กัมมันตะคือหลับตา วาจาคือปิดปากหลับตา สังกัปปะคือดับจิตหยุดนึกคิด นี่คือภาคปฏิบัติของ ทั้งหมดโดยเฉพาะ อาจารย์มั่นอาจารย์เสาเหล่าหลับตาทั้งหลายแหละคือเดรัจฉีเต็มรูป เพราะปฏิบัติจริง ส่วนพระ เถรสมาคมนั้นปฏิบัติบ้างมาปฏิบัติบ้างแต่เชื่อว่าสายอาจารย์มั่นคือถูกต้อง จึงมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉีด้วยกันทั้งหมด อาตมาพูดตรงพูดชัดพูดสั้นพูดไม่ไว้หน้าพูดไม่เลาะแหละพูดไม่เลียบเคียง ไม่และเล็มพูดผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงก็ขออภัยที่มันตรง ตรงมาก ก็ถูก หน้าแงตลอดเวลาแหละ จริงไม่จริงก็ไปพิจารณาเอาอาตมาไม่ได้พูดโดยโกรธเคืองไม่ได้พูดโดยชิงชัง อาตมาพูดด้วยเมตตาพูดด้วยสงสารทำงานมาห้าสิบปีนี้สงสารสงสารอาตมาได้แต่พูดคำว่าสงสารจนบางคนพูด พูดเอาโก้พูดเท่สงสารเขาสงสารเขาตัวเองเนี่ยสงสารเถอะ สงสารตัวเองเถอะ <laughs> อะไรเงี้ย อาตมาพ้นสงสารแล้วอาตมาจะต้องมาสงสารทำไมอาตมา คนไม่ต้องสงสารอาตมาหรอกเพราะอาตมาพ้นสงสารแล้ว พูดแค่นี้จะเข้าใจไหมว่าอาตมาพ้นสงสารคืออะไร อาตมาพ้นวัฏฏะต่างๆอาตมาสะดวกมากในการพูดตัวเองทุกวันนี้เพราะอาตมาบอกความจริงนะว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ เพราะอาตมาก็อธิบายอย่างอรหันต์ อย่างผู้หมดกิเลสอย่างผู้หมดความจบความไม่รู้ พูดอย่างผู้ไม่มีวิไม่มีอวิชชาก็พูดอย่างผู้มีวิชาจริงๆตรงๆเนี่ย เพราะพูดมีเราพูดวิชา เขาไปยึดอวิชชาเป็นวิชาเขาก็แย้ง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  สัจจะมีอย่างเดียวมีหนึ่งเดียวผู้ที่ มีปฏิภาณปัญญารู้โอ้อาตมาพูดจริงมันจะแย้งไม่ได้หรอกแล้วไม่แย้งจะยอมรับจะฟังโดยสงบเลย แต่ผู้ที่ไม่มีปัญญาแท้จริงแย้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 ง มันเป็นสัจจะนะ ตรงนี้เป็นสัจจะนะ